มาดูต้นไม้ต้นนี้ค่ะ ซึ่ง ก็ปลูกจากการที่เขาปลูกต้องดูแลแล้วก็รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย แต่ณตอนนี้มันยืนหยัดด้วยตนเองได้แล้วค่ะ แต่ก็ต้องดูแลเพราะว่ามันยังต้นเล็กอยู่ นานๆก็จะใช้น้ำมาลด นะคะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับต้นไม้ใหญ่นะต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างๆ ดูสิ ไม่สนใจต่างคนต่างก็ไม่ได้สนใจอะไรเนาะ มีต้นไม้ใหญ่และต้นไม้เล็ก ต้นไม้เล็กจะต้องดูแลและก็ทนุถนอมใส่ใจนะคะ เพื่อที่จะให้มันเจริญเติบโตขึ้น เหมือนต้นไม้ใหญ่นี่ พอมันโตขึ้น เราก็ไม่ต้องห่วงแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย กับชีวิต เพราะว่ามันก็จะได้ อยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองเนาะสูงสูงมาก สูงชะลูดเลยนะคะ ไม่รู้กี่ปีกี่เดือนแล้วมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จะเห็นว่าต้นไม้ต้นนี้ไม่ต้องรดน้ำแล้ว ก็สามารถที่จะยืนหยัดโดยตัวเองเหมือนชีวิตคนเรานั่นแหละค่ะ แรกๆ เวลาเราทำงานอะไรก็ตาม มันล้มลุกคลุกคลานหรือว่ามันลองผิดลองถูกกว่าจะสำเร็จ มันก็ต้องใช้เวลาแน่นอนค่ะ หลายคนที่บอกว่าเข้ามาสู่โลกออนไลน์ มาทำไปเดือน2เดือนรู้สึกว่าตัวเองไม่เติบโต รู้สึกท้อถอย รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของตัวเองแล้วก็เลิกล้มไป นั่นมันก็เหมือนกับต้นไม้ที่ไม่ยอมกินอาหารที่ไม่ยอม ดูแลตัวเองก็คือไม่ยอมดูดน้ำไม่ยอม เอาธาตุหรือว่ายอมที่จะตายนะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่เขายืนหยัดอยู่ได้หรือว่าคนที่เขาสามารถ สร้างชีวิตให้สำเร็จได้ก็คือพยายามเพื่อจะ ดึงดูดอาหารพยายาม ดันตัวเองให้โตขึ้นโตขึ้น เหมือนต้นไม้เล็กๆที่อยู่ ระหว่างต้นไม้ใหญ่มันก็จะพยายามที่จะผลักดันตัวเองให้เจริญเติบโตขึ้น เพื่อจะรับแสงแดดหรือว่ารับอาหารนะคะ เราจะเห็นว่า ถ้าเรามีความพยายามไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม มันก็สำเร็จได้ทั้งนั้น จริงไหมคะ ใครว่าจริง พิมพ์ว่าจริงให้หน่อยค่ะ